วิชาภาษาไทยเพื่อพัฒนาความเป็นผู้รอบรู้ การสื่อสารอย่างผู้รอบรู้ตอนที่สอง การใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ เอสด้า กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดเผยถึงการสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยมีจำนวน สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมด จะเห็นได้ว่าคนไทยมีการใช้สื่อออนไลน์กันมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ในการใช้สื่อออนไลน์นั้น ก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นในการใช้ ดังนั้นจึงขอเสนอแนวปฏิบัติและมารยาทในการติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมสนทนา หลัก ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช Who เขียนถึงใคร และเขียนในฐานะใด ผู้เขียนต้องทราบว่าผู้รับสารเป็นใคร รวมถึงผู้ส่งสารส่งในฐานะใด เพราะจะช่วยให้เลือกใช้ถ้อยคำหรือข้อความได้เหมาะสมกับสถานะของทั้งสองฝ่าย What เขียนเพื่ออะไร ผู้ส่งสารต้องมีวัตถุประสงค์ในการส่งข้อความที่ชัดเจน เข้าใจง่าย ระบุลงในเนื้อหาที่ส่งไป ไม่ควรใช้ข้อความที่ยาวเกินไป ซึ่งอาจทำให้ผู้รับสารไม่เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ในการส่งข้อความครั้งนั้นได้ Where ให้ทำกิริยานั้นที่ใด หากผู้ส่งสารต้องการให้ผู้รับสารกระทำการใดอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ส่งสารต้องระบุสถานที่อย่างชัดเจน When ส่งมาเมื่อไหร่ ให้ทำเมื่อไหร่ ผู้ส่งสารควรระบุวันเวลาในการส่งข้อความ รวมทั้งระบุวันเวลาที่ต้องการให้ผู้รับสารกระทำกิริยาให้ชัดเจน เพื่อเน้นย้ำความถูกต้องของการประสานงานและการดำเนินงาน Why เหตุผลในการส่งข้อความ หากผู้ส่งมีเจตนาให้ผู้รับสารกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ส่งสารควรแจ้งเหตุผลในข้อความนั้นๆด้วย How ให้ทำอย่างไร ผู้ส่งสารควรบอกลำดับขั้นตอนในการทำกิจกรรมแก่ผู้รับสารให้ชัดเจน ทั้งนี้ต้องพิจารณาจากวัตถุประสงค์ของการส่งสาร ว่าต้องการให้ผู้รับสารทำอะไร เช่น การแจ้งให้ทราบ การเชิญเป็นวิทยากร การส่งงาน เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอแนะในการติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมสนทนาดังนี้ หนึ่ง การแนะนำตัวเมื่อเริ่มต้นการสนทนา ผู้ส่งสารควรแนะนำตัวเอง หากเป็นนักศึกษาควรบอกชื่อ รหัสนักศึกษา สาขาที่เรียน รวมถึงรายวิชาที่ตนเองต้องการสอบถาม นักศึกษาควรใช้สรรพนามแทนตนเองว่าหนู ดิฉัน ผม สอง การกำหนดช่วงเวลาในการส่งข้อความ ไม่ควรส่งข้อความในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงเวลา ห้านาฬิกาของวันใหม่ สาม การกำหนดความยาวของข้อความ การส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ผู้ส่งสารควรพิมพ์ข้อความที่มีสาระสำคัญของเนื้อหาในข้อความเดียว ไม่ควรส่งข้อความสั้นๆหลายๆข้อความ เนื่องจากจะทำให้ผู้รับสารเกิดความสับสน สี่ การใช้คำข้อความและสติกเกอร์ในการสนทนา การส่งข้อความผ่านโปรแกรมการสนทนาประเภทต่างๆ ผู้ส่งสารควรคำนึงถึงการสะกดคำ การเลือกใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องและเหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งข้อความหาผู้ที่มีสถานภาพสูงกว่า เช่น นักศึกษาส่งถึงอาจารย์ ลูกน้องส่งถึงเจ้านาย เป็นต้น การสะกดชื่อตำแหน่งสถานที่ทำงานของผู้รับสารให้ถูกต้อง ถือเป็นมารยาทที่ไม่ควรละเลย การสะกดคำผิดอาจส่งผลต่อเนื้อความทั้งหมดของการสนทนาอาจทำให้ผู้รับสารเข้าใจผิดได้ ดังนั้นเมื่อสะกดผิดให้รีบแก้ไข การใช้ศัพท์วัยรุ่น หรือศัพท์แสลง หรือศัพท์เฉพาะกลุ่ม หากนำคำศัพท์เหล่านี้มาส่งให้บุคคลอื่นที่ไม่เข้าใจความหมายของคำศัพท์เหล่านี้ก็จะส่งผลให้ไม่เข้าใจเนื้อหาและวัตถุประสงค์ของการส่งข้อความครั้งนั้นได้ จึงควรเลือกใช้คำให้เหมาะสม การใช้สติกเกอร์และสัญลักษณ์แสดงความรู้สึกประกอบการสนทนา ต้องใช้ให้เหมาะสม ทั้งสถานภาพของผู้ส่งและผู้รับ รวมถึงเนื้อหาที่กำลังสนทนา หากเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นทางการ หรือเกี่ยวข้องกับงาน การใช้สติกเกอร์สนทนาอาจไม่เหมาะสม การกำหนดหัวข้อสนทนา ผู้ส่งสารและผู้รับสารต้องพิจารณาหัวข้อในการสนทนา ว่าเรื่องใดบ้างที่สามารถพูดคุยบนสื่อสังคมออนไลน์ได้ แต่หากเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิต หรือสิ่งที่อ่อนไหวต่อศีลธรรมจรรยา เรื่องเหล่านี้ผู้ส่งสารและผู้รับสารควรใช้วิธีการพูดคุยต่อหน้ามากกว่าการสนทนาบนสื่อสังคมออนไลน์ แนวทางการใช้สื่อออนไลน์ส่วนบุคคล หนึ่ง การเผยแพร่ข้อมูลและรักษาความลับขององค์กร สอง รักษาความเป็นส่วนตัวและเคารพผู้อื่น ไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น ไม่พาดพิงบุคคลที่สาม สาม มีความรับผิดชอบและโปร่งใส ต่อสิ่งที่ตนเองเผยแพร่ สี่ เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมออนไลน์ หากพบคนที่รู้จักใช้คำไม่สุภาพ หรือมีความรุนแรง ควรตักเตือน ห้า รู้จักแบ่งแยกบัญชีส่วนตัวและงาน แยกบัญชี Account ส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกัน และออกจากบัญชีทุกครั้ง หก แก้ไขหากเกิดข้อผิดพลาด เมื่อพบว่าข้อมูลที่ตนเองเผยแพร่นั้นไม่ถูกต้อง ทั้งที่เจตนาและไม่เจตนาก็ตาม เจ็ด คิดทุกครั้งก่อนโพสต์ ระลึกเสมอว่าพื้นที่บนสื่อสังคมออนไลน์ไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัว เป็นพื้นที่สาธารณะ การสื่อสารด้วยการจัดสัมมนา การจัดสัมมนาคือการจัดกิจกรรมการประชุมเพื่อระดมสมอง แลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็นของสมาชิกที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องเดียวกัน ร่วมกันแสวงหาคำตอบหรือแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างเป็นระบบเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม การจัดสัมมนาจึงเป็นกระบวนการที่สำคัญในการเรียนรู้เพื่อฝึกทักษะและคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ผ่านการเสนอความคิดด้วยการพูดการสนทนา ประโยชน์ของการสัมมนาต่อผู้เข้าร่วมสัมมนา ทำให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาเกิดความรู้ความคิดประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาร่วมกับผู้อื่นอย่างมีเหตุผล กระตุ้นให้เกิดความคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และได้เสนอความคิดเห็นร่วมกัน เกิดการแสวงหาคำตอบร่วมกัน เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองที่จะยอมรับผลการตัดสินใจโดยใช้กระบวนการกลุ่ม รูปแบบการจัดสัมมนามีอยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกัน ได้แก่ การปาฐกถาและการบรรยาย การปาฐกถาจะมีผู้พูดที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ เป็นผู้พูดเพียงคนเดียว ในการแสดงความรู้ความคิดของตนเอง การบรรยายเป็นการพูดเรื่องยากให้เข้าใจง่าย ส่วนใหญ่มักเป็นการให้ความรู้ การอภิปรายเป็นคณะ คือการอภิปรายที่ผู้อภิปรายประมาณ สามถึงห้า คน นั่งอยู่ในแถวเดียวกันบนเวที ส่วนผู้ฟังจะอยู่ด้านล่างเวที และมีผู้ดำเนินการอภิปราย ควบคุมประเด็นและสรุปประเด็น สี่ การอภิปรายกับผู้ฟังจะมีผู้ร่วมอภิปราย สองถึงสี่ คน ผู้ดำเนินการอภิปรายจะถามคำถามกับผู้ร่วมอภิปราย ในขณะเดียวกันผู้ฟังก็สามารถซักถามระหว่างการอภิปรายได้ ห้า การอภิปรายแบบระดมสมองจะมีสมาชิกกลุ่ม สามถึงสิบห้า คน มีประธานกลุ่มเป็นผู้ดำเนินการอภิปราย มีเลขานุการคอยจดบันทึก การอภิปรายกลุ่มย่อย มีลักษณะคล้ายการอภิปรายแบบระดมสมอง แต่มีสมาชิกน้อยกว่า ขั้นตอนการจัดสัมมนาประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนใหญ่ หนึ่ง ขั้นเตรียมการก่อนการสัมมนา สอง ขั้นดำเนินการระหว่างการสัมมนา สาม ขั้นดำเนินการหลังการสัมมนา ในขั้นตอนก่อนการสัมมนานั้น จะต้องมีการสำรวจประเด็นปัญหา ตั้งคณะกรรมการในการจัดสัมมนา เขียนโครงการการสัมมนา ดำเนินการเตรียมการสัมมนา และทำการประชาสัมพันธ์โครงการ ขั้นตอนที่สอง การดำเนินการระหว่างการสัมมนา ประกอบไปด้วย การลงทะเบียน การเปิดการสัมมนา การจัดประชุมทั้งกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยหรือกลุ่มรวม และการปิดการสัมมนา รวมทั้งการสำรวจความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมสัมมนา ขั้นตอนสุดท้าย การดำเนินการหลังการสัมมนา การวิเคราะห์ประเมินผลการจัดสัมมนา การดำเนินการด้านงบประมาณ และจัดทำรายงานเสนอผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การปฏิบัติตัวให้เหมาะสมในการเข้าร่วมประชุมสัมมนา ผู้เข้าร่วมสัมมนาควรฟังเมื่อคนอื่นพูด ฟังอย่างใจเป็นกลาง พูดเมื่อต้องพูด พูดอย่างมีหลักวิชาการ อ่านเอกสารการสัมมนา บันทึกความรู้ สรุปความรู้ ตรวจสอบตนเอง นำเสนอความรู้ และชั่งใจตัดสินในสิ่งที่รับรู้ สรุปความรู้ขั้นสุดท้าย การจัดสัมมนาออนไลน์ มีหลักการจัดดังนี้ จำนวนผู้เข้าร่วมสัมมนาไม่เกิน ห้าร้อย คนต่อครั้ง จัดทำเว็บสำหรับการสัมมนาที่แสดงรายละเอียดของงานและการลงทะเบียน จัดทำระบบการลงทะเบียนและมีอีเมลยืนยันการลงทะเบียนเรียบร้อย การประชาสัมพันธ์งานผ่านสื่อออนไลน์ รวมทั้งการออกแบบโพสต์สำหรับสื่อสังคมออนไลน์ จัดให้มีระบบสำรวจความคิดเห็นระหว่างการจัดสัมมนา รวมทั้งการแชทการตอบคำถามในระหว่างการสัมมนาด้วยเช่นกัน การใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ เราควรใช้แนวปฏิบัติและมารยาทในการติดต่อผ่านแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมสนทนาเพื่อให้การสื่อสารนั้นสัมฤทธิ์ผล นอกจากนี้การจัดสัมมนายังเป็นการจัดกิจกรรมการประชุม เพื่อระดมสมองแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดของสมาชิก ที่มีความรู้ความสนใจในเรื่องเดียวกัน ร่วมกันแสวงหาคำตอบหรือแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อเป็นประโยชน์ร่วมกัน สิ่งที่นักศึกษาได้เรียนรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตและการศึกษาเรียนรู้ในอนาคตต่อไป สวัสดีค่ะ